ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกายังคงครองความเป็นผู้นำในโลกของการบินรบด้วยกองกำลังเครื่องบินรบที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีรุ่นใหม่และรุ่นดัดแปลงจากเครื่องที่พิสูจน์แล้วว่ายังคงมีประสิทธิภาพ หนึ่งในประเด็นที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคือการเปิดตัวโครงการ Next Generation Air Dominance หรือ NGAD ที่พัฒนาเครื่องบินรบลำใหม่ Boeing F สี่สิบเจ็ด ซึ่งถูกมองว่าเป็นก้าวสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ในบทบาทของเครื่องบินครองอากาศ มันถูกสร้างขึ้นด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นทางด้านความเร็วที่เกินแมคสองและรัศมีการรบที่ไกลกว่า หนึ่งพัน ไมล์ทะเล สิ่งที่ทำให้ เอฟ สี่สิบเจ็ด มีความโดดเด่น คือการบูรณาการการทำงานร่วมกับโดรนรบไร้คนขับ และความสามารถในการปฏิบัติการได้อย่างยืดหยุ่นมากกว่ารุ่นก่อนหน้า แม้ว่าเป้าหมายอย่างเป็นทางการคือการบินครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบแปด แต่ฝ่ายพัฒนา Boeing Phantom Works ส่งสัญญาณว่าอาจเร่งกำหนดการให้เร็วขึ้น ซึ่งหากเป็นจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกการบินรบในศตวรรษนี้ ขณะที่เครื่องบินรุ่นใหม่กำลังพัฒนาอยู่ เครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่แล้วอย่าง Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ยังคงเป็นกำลังหลักและมีบทบาทสำคัญในปัจจุบัน เอฟ สามสิบห้า ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนหลายบทบาทที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการหลบหลีกเรดาร์ การเชื่อมโยงข้อมูลจากเซ็นเซอร์ขั้นสูง และความยืดหยุ่นในหลายภารกิจทำให้มันถูกเลือกใช้งานโดยทั้งกองทัพสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรจำนวนมากรุ่นย่อยทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอ สำหรับกองทัพอากาศ เอฟ สามสิบห้า บี สำหรับขึ้นลงแนวดิ่ง และ เอฟ สามสิบห้า ซี สำหรับกองทัพเรือยังคงถูกส่งมอบต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบห้า การปรับปรุงบล็อก สี่ ถูกจับตามองว่าจะทำให้ขีดความสามารถเพิ่มขึ้น ทั้งในด้านการโจมตีเป้าหมายระยะไกล การรบอากาศ และการรับมือกับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อย เช่นการทนต่อสภาพอากาศสุดขั้ว แต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี อีกหนึ่งกำลังหลักที่กลับมาได้รับความสำคัญคือ Boeing เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ไอ ไอ ซึ่งเป็นการพัฒนาเครื่องบิน เอฟ สิบห้า รุ่นเก่าให้ทันสมัยขึ้นด้วยเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ โครงสร้างที่แข็งแรงทนทานและคอกพิทดิจิทัลล้ำสมัย เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง ยี่สิบสอง ลูกในภารกิจเดียว ซึ่งทำให้มันได้รับฉายาว่า รถบรรทุกขีปนาวุธ ความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดห้า และอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นทำให้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เลือกจัดหาเครื่องนี้ราว หนึ่งร้อย กว่าลำเพื่อเสริมกำลังไปพร้อมกับเครื่องรุ่นล่องหน เอฟ สามสิบห้า การผสมผสานระหว่างเครื่องที่มีขีดความสามารถบรรทุกอาวุธจำนวนมากกับเครื่องที่เน้นความล่องหนทำให้กองทัพสามารถวางแผนยุทธศาสตร์รบที่ยืดหยุ่นและรุนแรงได้มากกว่าเดิม สิ่งที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือการพัฒนาของอากาศยานไร้คนขับ General Atomics วาย เอฟ คิว สี่สิบสอง เอ ซึ่งถูกสร้างขึ้นภายใต้โครงการ Collaborative Combat Aircraft เพื่อทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมรบของนักบินเครื่องนี้มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินรบ แต่มีต้นทุนต่ำและสามารถปฏิบัติภารกิจเสี่ยงสูงแทนมนุษย์ได้ การทดสอบบินครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การเข้าสู่ยุคที่การรบในอากาศจะผสมผสานระหว่างนักบินจริงกับระบบอัตโนมัติที่มีปัญญาประดิษฐ์สนับสนุน ในฝั่งของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกามีแผนการพัฒนาโครงการ F A X X เพื่อแทนที่ F A สิบแปด E F Super Hornet และก้าวสู่เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ หก เช่นเดียวกัน แต่ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้การลงทุนถูกเบนไปยังโครงการ เอฟ สี่สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศมากกว่ากองทัพเรือจึงอาจต้องพึ่งพา เอฟ สามสิบห้า ซี และระบบอากาศยานไร้คนขับในการเสริมกำลังไปก่อน เมื่อมองภาพรวมกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องบินมากกว่า ห้าพัน ลำ โดยในหมวดเครื่องบินขับไล่ยังคงใช้ เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า อี เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า และกำลังเสริมด้วย เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ รวมถึงการเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ด้วย เอฟ สี่สิบเจ็ด และอากาศยานไร้คนขับ วาย เอฟ คิว สี่สิบสอง เอ แนวโน้มที่น่าจับตามองในอนาคตคือการบูรณาการระหว่างเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก กับระบบไร้คนขับ ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามทางอากาศให้ก้าวไปอีกขั้น ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่สหรัฐอเมริกาเร่งพัฒนาและเสริมกำลังด้วยเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่สะท้อนให้เห็นถึงการรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่ในเชิงเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการข่มขวัญและยับยั้งศัตรูที่อาจเกิดขึ้น ความสมดุลระหว่างเครื่องรุ่นเก่าที่ได้รับการปรับปรุงกับเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยกำลังสร้างกองกำลังผสมที่ยืดหยุ่นและทรงพลัง ก้าวต่อไปที่ทุกสายตาจับจ้องคือการที่ เอฟ สี่สิบเจ็ด จะสามารถบินได้ก่อนปี สองพันยี่สิบแปด หรือไม่รวมถึงการที่ระบบอัตโนมัติอย่าง วาย เอฟ คิว สี่สิบสอง เอ จะถูกบูรณาการเข้าสู่หน่วยรบจริงเร็วแค่ไหน เพราะทั้งหมดนี้จะเป็นตัวชี้วัดอนาคตขององค์การรบทางอากาศในยุคใหม่